รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ เด็กๆวันนี้พ่ออาจจะกลับดึกหน่อยนะมีประชุม
คุณพ่อคะวันนี้ดีใจขอไป หาน้องอีฟนะคะไปที่โรงงานน้องอีฟวันนี้ดีใจไม่มีเรียนค่ะ คุณพ่ออะมัวแต่คุยโทรศัพท์ไม่สนใจลูกเลย อย่าให้รู้นะว่าคุยกับสาวๆอะ ไม่งั้นดีใจงอนจริงๆด้วย พี่คะพี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่คะคือว่าหนูอะ
นี่มามามาหนูอะไรมาหาใครมาทำไม
หนูจะ
จะอะไร โอ้นี่แต่งตัวลักษณะนี้เหมือนไม่ใช่คนแถวนี้เนี่ยฮะเราเนี่ย คนอีสานเป็นบอเนี่ยลักษณะนี่บนากรุงเทพเลยหน้าตาเจ้านี่อีสานคักๆเลย แหมมาทำหน้าเหรอ
คือหนู
หนูอาหยังหนูอีหยังมึงไม่หยังเนี่ย
คือหนู
เราก็พี่บอกแล้วไงว่าเราคุยกับพี่นะอย่าไปพูดภาษาอีสานแบบพี่ไม่ได้นะอันนี้พี่เรียนมาพูดอย่างนี้ได้ถ้าไม่เรียนแล้วพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นี่คนอีสานนี่อุตส่าห์ทอบทอบตัวลงมาคุยด้วยเนี่ย
คือคือคือหนู
อ๋อหนูอะไรหนู ใจหัวไปนะพี่พี่พูดคนเดียวเลย
พี่ยามคะ
เฮ้ย อย่าเรียกยามนะอย่าพูดอย่างนี้นะ
เออ
ดูยศโดยดูยศหน่อยอย่าเรียกยามให้เรียกรปภถ้าเรียกรปภไม่สะดวกให้เรียก security
Security
อืม
ค่ะพี่ Security คะ
อ่าแล้วมาทำไมเนี่ย
มาหาน้องอีฟค่ะ
น้องอีฟ
ค่ะค่ะน้องอีฟอยู่ไหมคะ
สารรูปอย่างนี้เหรอจะมาหาน้องอีฟนี่นี่เข้าไปซีซัวแบบนี้ไม่ได้นะแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้ นี่ เอานี่ไปใส่มันจะได้กลมกลืนคนข้างในเขา
ใส่อันนี้ใส่ได้เลยเหรอคะ
อืม ใส่เลย เออมันชุดเครื่องแบบเขา เออ แล้วจะไปเดินเพ่นพ่านล่ะอืม
ขอบคุณค่ะ
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ยืนคุยกันนานๆไม่สังเกตสังกาอะไรหน่อยเหรอ
เกี่ยวอะไรคะ
เอากับหน้าพี่ไง
หน้าพี่เป็นอะไรเหรอคะ
พี่ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาพี่เหรอนึกดีๆว่าพี่เป็นใครพี่เป็นใคร
โอ้ หนูว่าแล้วนะพี่อะคุ้นๆ
ดื้อดีว่าเป็นใครอ่ะบอก
เอ้ยช่อง
มาถูกทางแล้วมีอยู่ในทีวีช่องช่อง
ช่องนนทรี
ช่องนน
ที่ไปเป็นยามอยู่ที่นั่นเหรอคะ
จะบ้านะ
เฮ้ย security ที่นั่นเหรอคะ
มา นึกนึกใหม่นึกใหม่นึกใหม่อ่ะให้ทีให้ที
ช่อง
ช่อง ดี
ช่อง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 แค่มะละกา
จะไปทำไมล่ะช่องแคบมะละกาจะบ้าเหรอ คนบ้าอะไรไปโผล่ช่องแคบมะละกานึกทีนึกทีนึกที
ช่องช่อง ช่องอะไรอ่ะ หนูนึกไม่ออก
โอ้โห เดี๋ยวเขารู้เข้าไปข้างในเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แล้วบอกแล้วกลับมาว่าพี่ขอโทษนะจำพี่ไม่ได้นี่
ขอบคุณค่ะ
ตาหาไม่แววไม่คนนี้ ตาต่ำจริงเลย นะ หน้าเราขนาดนี้มันมีหลายคนเหรอวะ อืม
คิดว่าสวยเหรอใส่รองเท้าสีชมพู
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ สวัสดีค่ะผู้จัดการหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ
พอดีว่านายามเอ้ยรปภ เอ้ยเอ่อใส่
เอาละเข้าใจเป็นนั้นว่าข้าเข้าใจแม่หญิงแน่นอน <laughs> แม่หญิงมาวันนี้ถูกแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้แม่หญิงบอกได้เลยว่าแม่หญิงมาถูกที่แล้ว
คือว่าหนู
ไม่ต้องแม่หญิงไม่ต้องพูดเพราะเมื่อสมัยก่อนนั้นข้าเนี่ยรู้จักดีในเรื่องของสนามรบ ข้ารู้จักแม้แต่ว่าดาบเล่มไหนที่ฟันแล้วมันไม่หัก
คือหนู
บางระจันของบ้านเราเนี่ยจะต้องยังคงอยู่เหมือนเดิม
<laughs> คือห
รู้แม่หญิงแม่หญิงไม่ต้องแม่หญิงไม่ต้องพูดอะไรเลย ผมเนี่ยในยุคนั้นนะ <laughs> บอกได้เลยว่าเป็นผู้นำทัพแห่งยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หญิง แม่หญิงไม่ต้องตกใจ วันนี้ที่นี่ปลอดภัย แต่ว่าอยากขอร้องแม่หญิงสักอย่างได้ไหม แม่หญิงช่วยไปบอกต่อกันหน่อยว่าให้ประเทศไทยของเราสามัคคีกันได้ไหม
คือหนู หนูมาหาน้องอีฟเพคะ
อ้าวเหรอมาหาใครเหรอ
น้องอีฟเพคะ
อ๋อถ้าเช่นนั้น
แม่นางอยู่ไหนเพคะ
เออถ้างั้นเชิญด้านในนู่นเลยครับ แม่หญิงเชิญเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะท่านขุน
ว่างๆเรามาคุยกันต่อนะ เราได้อีกหนึ่งสหายแล้ว
นี่เรามายุคไหนวะเนี่ย บางระจัน ยุคปัจจุบัน นี่เราบ้า หรือนะเขาบ้าวะ สมัยไหนก็ไม่รู้
สวัสดีน้อง เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เคยเห็นหน้าสวัสดีครับแปลกๆกันเนี่ยนี่เพิ่งมาวันแรกป่ะจ๊ะ ชื่ออะไรอ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะมีฝ่ายไหนเนี่ยพี่ไม่เคยเห็นหน้าเลยเนี่ย ลักษณะเพิ่งมาวันแรกใช่ไหมเนี่ยพี่ไม่เคยเห็นเลยแล้วรู้ยังว่าโรงอาหารอยู่ตรงไหนนู่นออกซ้ายไปนู่นนิดนึงแล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นไปหน่อยนะ
คือหนู
เดี๋ยวพี่พาไปเองกินน้ำอะไรน้ำแดงเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
คือ คือ คือหนู
บ้านอยู่อายุเท่าไหร่แล้วครับ เออแต่งตัวแปลกๆนี่ไม่หาเสื้อตัวเล็กๆมากว่านี้หน่อยนี่มันใหญ่ไป
คือหนู
อะไรมีเบอร์โทรไหมครับมีอะไรเดี๋ยวปรึกษาพี่ได้เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เองสงสัยอะไรว่าต้องทำงานแบบไหนเจ้านายแบบไหนควรวางตัวยังไงบอกพี่นะไม่มีปัญหา
คือหนู
มาทำไมอ้าวนี่จะไปไหนอะ
คือว่าหนู คือพี่ยังไม่ให้หนูพูดเลยหนูจะมาหาน้องอีฟ
เอ้า น้องน้องอีฟ
น้องอีฟอยู่ไหนอะคะ
น้องอีฟเหรอ
ค่ะ
อ๋อก็ น้องอีฟนะ อ๋อพี่ไม่รู้ โอ้ อีฟแฟนกูนี่หว่าเกือบซวยแล้วไม่ละหาไฟเข้าบ้านแล้วกู เสียดายสวยก็สวย
คุยตั้งนานบอกไม่รู้ ลง งานนี้มันเป็นยังไงวะเนี่ยเจอแต่ละคน ไม่ไหว
สวัสดีจ้า มีอะไรจ๊ะ
คือว่าหนู หนูมาหาน้องอีฟอะค่ะ
นั่นแน่ เรานี่อืมนี่ ถ้าอยากจะมาหาฉันโดยตรงไม่ไปอ้างคนนู้นคนนี้หรอกนะ เอออ๋ออ๋ออ๋ออยากได้เบอร์มือถือใช่ไหมเดี๋ยวจดให้เออมีไหมเอาไหมศูนย์แปดหนึ่งแปดสองสี่สี่สามสองหก
No no no
เอาเฟซบุ๊กเลยไหมเอาไหม ได้เลยนะ
คุณตาเล่นเฟซบุ๊กด้วยเหรอคะ
ไลน์ไลน์ อ่าฮะไลน์ก็มีลองดูใช่
ไลน์ด้วย คุณตาทันสมัยจังเลยนะคะ
ใช่ อืมว่าแต่ ว่าไงจ๊ะเออ
มาหาน้องอีฟค่ะ
ตกลงมาหาอีฟ
น้องอีฟค่ะ
ไม่ไม่ได้ตั้งใจมาหา เรียกตา
คุณตา
เออแหละเออ อีฟอยู่นู่น อืม โอ้ย เฮ้ยเรานึกว่าเหยื่อจะมาที่ไหนได้ เรียกตา
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
มีอะไรเหรอคะพี่
อ้าวแล้วกองถ่ายอยู่ที่ไหนล่ะ
ข้างล่างสุ ครับ
ขอบใจมากนะเด็กๆน่ารักจังเลยงั้นเดี๋ยวพี่ไปหาพี่อีฟก่อนนะ
น่าจะเป็นนางเอกหนังแน่เลย ใช่ใช่สวยกับนางฟ้า ใช่ น่ารักที่สุด
พี่คะพี่คะสวัสดีค่ะ หนูมาหาอีฟอะค่ะ พี่รู้จักไหมคะ
คุณอยากรู้ผมเป็นใครใช่ไหม นี่เป็นไงจำได้หรือยัง นี่ มีอะไร
พี่คะ
พี่หิวข้าวซะแล้ว พี่ดองเรียกซะแล้วด้วยต้องรีบไปก่อน นะ แต่พี่เนี่ยอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ตัวพี่สะอาดแล้วไม่ต้องมายุ่งกับพี่
คือ คือว่าหนู
ฮะ ให้ข้าวหมาแล้วด้วยโอ้สบายหมาอิ่ม ปิดปากก็ได้ถ้าเหม็นปากมากแล้วก็ปิดปากก็ได้ โถ่ ข้าวก็รีบไปกินข้าวซะไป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 มาคุยกันทำไม
งั้น งั้นไม่เป็นไรค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
หล่อ กับมันหล่อ สุดยอดเลย คนหล่อเลยอะ หล่อ อีฟเฮ้ยตามหาฉันแล้วแกไปไหนมารู้ไหมว่าฉันเนี่ยรอแกอยู่เนี่ย ไหนลองว่ามาสิ ฉันน่ะตามหาแกทั่วโรงงานเลยแกรู้ไหมว่าฉันน่ะตามหาแกไม่เจอตามหาแกยากมากฉันเหนื่อยมากฉันต้องเจอหลายคนทั้งรปภทั้งยามทั้งผู้จัดการทั้งใครก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายแต่ละคนแปลกๆทั้งนั้นเลยฉันเจอมาเยอะมากจนฉันรู้สึกว่าฉันน่ะไม่ไหวแล้วแกรู้ไหมว่าฉันน่ะรู้สึกว่าฉันน่ะไม่เต็มแต่ฉันคิดว่าฉันเต็มแต่ว่าคนอื่นน่ะไม่เต็ม แกรู้ไหมว่าฉันเหนื่อยฉันเป็นตุ่มบัลลังก์ในโรงงานนี้ฉันไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะแกแกพูดมาสิ แกใจเย็นๆใจเย็นๆนะแป๊บหนึ่งนะ ฉันฉันพูดไม่ทันแกว่ะฮะนะใจเย็นนะคือว่าวันนี้นะเขามีการถ่ายหนังกันแกรู้ไหมว่าพระเอกมันหล่อ ผู้กำกับก็โคตรหล่อเลยอะตัวเองแบบว่าไม่อยากจะพูดเลยแบบว่าอยากจะกรี๊ดที่ดังๆเลยแกไปดูกับเขาไหมล่ะ นะ เจอแบบนี้มาตลอดเลย
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วนและคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไปหรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิตปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
แก เนียนชนะเมื่อกี้เป็นยังไงล่ะไปเยี่ยมชมโรงงานมาเอ๋ทำเป็นเนียนไปนั่งทำงงทำงานกับเขาด้วยแต่งตัวนี่เข้ากับพวกฉันเลยดูดูไปเนี่ย แกนี่ก็เป็นสาวโรงงานได้เหมือนกันนะเนี่ย ก็พี่ยามมาดิเอ้ยพี่รปภเอ้ย โซ security พี่เขาว่าเขาไม่ได้เป็นยามเธอนี่น่าตีจริงๆเลย
ให้ฉันใส่ พี่เขาให้ใส่มา
เขาให้ใส่มา
ค่ะใช่
โดนแกล้งแล้ว เนี่ยเขาเป็นนักแสดงเขาไม่ใช่ยาม
อุ้ย
โอ้ย
ว่าแล้วเชียว
เจ็บไหมเจ็บไหมลูกเออ
ว่าแล้วเชียว
ว่าแล้วเขาหน้าคุ้นๆแก ก็หน้าคุ้นใช่ไหมล่ะเขาบอกอยู่ว่าหน้าคุ้นไหมหน้าคุ้นไหม เขาถามทุกคนเลยตั้งแต่คนที่จะเดินเข้ามาตั้งแต่คนแรกเขาจะถามทุกคนเลย
งั้นแสดงว่าพี่คนนั้น
มาถูกทางแล้วมีอยู่ในทีวีช่องช่อง
ช่างนนทรี
ช่องนน
พี่ พี่คนนู้น
ผมเนี่ยในยุคนั้นนะ <laughs> บอกได้เลยว่าเป็นผู้นำทัพแห่งยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หญิง
พี่คนนั้น
แปดหนึ่งแปดสองสี่สี่สามสองหก
no no no
เอาเฟซบุ๊กเลยไหมเอาไหม ได้เลยนะ ไลน์ไลน์
แล้วก็พี่คนนั้นอีก
นี่เป็นไงจำได้หรือยัง นี่ มีอะไร
เป็นนักแสดง ใช่
โอ๊ยฉันโดนอำทั้งวันแล้วแก
เธอ เอาแต่ดูดูไปแล้วนี่แกนี่ก็เป็นสาวโรงงานของเขาได้เหมือนกันนะเนี่ย
แต่ฉันว่าฉันเหมาะที่เป็นพรีเซนเตอร์มากกว่าเพราะโรงงานนี้เขาทำเกี่ยวกับรองเท้าใช่หรอฉันน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์รองเท้ามากกว่านะแก
จ้าก็ไปถึงปุ๊บนะเวลาเขาถ่ายโฆษณาพรีเซนเตอร์ใช่ไหมเธอก็ยื่นเท้าอย่างเดียว ถ่ายได้แต่เช้า
บ้า
จริงเหรอ
ใจร้าย
ตัวเองก็น่ารัก
แล้วทำไมแกไม่บอกฉันว่าที่นี่มีถ่าย
ก็นี่ตอนนี้เนี่ยเขามีถ่ายหนังกันอยู่
หนัง
เชื่อว่าแก ฉันไปดูมาน่ะมีพระเอกนางเอก แบบเขาบอกว่า
เยอะไปแก
เหรอ
เออ
มัวแต่เมา
เออใช่ฉันลืมเวลาไปเลยแก อุ้ยตายเย็นแล้วฉันต้องขอตัวกลับก่อนนะบอกคุณพ่อไว้ว่าจะกลับก่อนน่ะแล้วเดี๋ยววันหลังอ่ะฉันจะมาเยี่ยมโรงงานแกใหม่นะ
อือฮะ โอเคได้เลยมาได้เลยหลิหวาน
โอเค
เห็นไหม
เดี๋ยวไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาใหม่บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวจะเอาเสื้อไปคืนที่รปภพี่ยามตัวดีตัวแสบอยู่ข้างหน้าเป็นไงล่ะแกล้งดีนะที่แท้ก็เป็นนักแสดงเจอดีใจจัดให้หน่อยอ่ะเป็นไงบ้าง เจอแน่
เอาให้ตาย
เอาให้ตาย
นะ บ๊ายบายจ้าเพื่อนบ๊ายบาย
อ้าวนั่นก็อีกคน รักบางระจันมากใช่ไหมเดี๋ยวเจอดีใจจัดเต็ม งละจันบางละจันบางละจัน
มีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางละจันบางละจัน
บางละ
จันนี้อาจยืนอยู่ถึงวัน
เพ็ญเดือนสิบสอง ที่ท่านพะยะค่ะ ตอนนี้ท่านช้าไม่ได้แล้ว
มีอะไรหรือไม่นาง
เนื่องจากว่าข้าศึกจะมาโจมตี บางละจันของท่านแล้ว
จันจะถูกโจมตีแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เรารอช้าไปเลยไม่นาง
ใช่แล้วค่ะเราจงไปช่วยข้าศึกเดี๋ยวนี้
ไม่นาง ฝากทางนี้ด้วยด้วยนะ
ได้เลย
เดี๋ยวข้าจะกลับมา
ได้เลย
แม่นางรอข้าด้วย
ไป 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 ไปเลย เป็นไงล่ะเจอดีใจแห่งครอบครัวตัวดีอย่ามาแกล้งเราก่อนเป็นไง เน่า
อืม
พี่คะเอาเสื้อมาคืนค่ะ
เออไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะคะ
อืม
พี่คะหนูรู้แล้วแหละว่าพี่เป็นใคร
บอกแล้วสุดท้ายก็ต้องรู้จนได้บอกมาสิว่าพี่เป็นใคร
พี่ก็คือคนอีสานนั่นเอง ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
บ้า โอ้โห ไม่รู้จักอะดารา อุตส่าห์ปลอมตัวมา ค่าต่ำจริงเลย เนี่ยคู่แข่งกับณเดชน์ ก็คือนาทีแห่งนี้ยังมีแรงคอย ว่าจริงเลยอ่ะ
พ่อเราก็ดีแม่เราก็ดีพี่เราก็ดีอะน้องเราก็ดี ทุกคนล้วนแต่เป็นคนดี มีเรื่องราวสนุกสนานเต็มที่กี่วันกี่ปี พ่อเราก็ดีแม่เราก็ดีพี่เราก็ดีอะน้องเราก็ดี ทุกคนล้วนแต่เป็นคนดี มีเรื่องราวสนุกสนานเต็มที่กี่วันกี่ปี ก็บอกแล้วชัวร์ว่าครอบครัวตัวดี